โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ทดสอบทดสอบ ถ้าเกิดว่าเสียงชัดเจนดี ใครก็ได้คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ด้วยนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า กล้องเนี้ย ไม่สวยอะนะคะ แต่มันมีประสิทธิภาพเรื่องของเสียงนะคะ พี่ตี๋ เลยเลือกที่จะใช้กล้องนี้ดีกว่านะคะ มันชัดแล้วก็ นะคะ ลองดูนะคะ ประสิทธิภาพภาพเสียงเป็นยังไง รบกวนคอมเมนต์บอกพี่ตี๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตี๋จะทำการทบทวน เราลองฝึกฟัง แล้วก็ลองพูดตามพี่ตี๋นะคะ ในเรื่องของการฝึกฟังเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงบทเรียนที่ แปด แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ตี๋จะทำ playlist ไว้ให้ แล้วก็จะขึ้นลิงก์ไว้ที่ description นี้นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ กดได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาทดสอบการฟังนะคะ ว่าในบทสนทนานี้ เขา มีรูปประโยคยังไงนะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ เดี๋ยวก่อน งานอดิเรก แล้วก็กีฬา ซึ่ง เราจะเรียนรู้วิธีการพูดถึงสิ่งที่คุณชอบทำ ในเวลาว่างนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะบอกว่า Parler des loisirs et des sports ก็คือ งานอดิเรกและกีฬานะคะ ทีนี้เรียนรู้วิธีการพูดถึงสิ่งที่คุณชอบทำในเวลาว่าง ภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะบอกว่า Vous allez apprendre à parler de ce que vous aimez, vous aimez faire pendant votre temps libre นะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่า พี่ตี๋พูดลองฝึกพูดตามนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหน คอมเมนต์บอกพี่ตี๋นะคะ เราถือว่าเรามาทบทวนไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะเปิด ภาพและเสียงนะคะ ให้ ทุกคนลองฟังดู ลองตั้งใจฟัง ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ อันนี้เป็นบทสนทนาที่ใช้พูดคุยกันในชีวิตประจำวัน ใช้ในการพูดคุยนะคะ จุดประสงค์คือ พูดคุยกันในชีวิตประจำวันเป็นภาษาพูดนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย โอนิวา
Tu aimes la lecture?
Oui, j'aime beaucoup la lecture. Et toi, tu aimes la lecture?
Moi aussi. Tu aimes quel genre de livre?
J'aime bien les romans policiers.
J'aime bien la lecture, mais je préfère le sport.
Tu aimes quel genre de sport?
J'aime bien la natation, le vélo et la course à pied.
Oh, je n'aime pas la course à pied, mais j'aime beaucoup la natation.
Allons à la piscine un jour.
Bonne idée.
Tu aimes la lecture?
Oui, j'aime beaucoup la lecture.
Moi aussi. Tu aimes quel genre de livre?
J'aime bien les romans policiers.
J'aime bien la lecture, mais je préfère le sport.
Tu aimes quel genre de sport?
J'aime bien la course à pied, la natation et le vélo.
Je n'aime pas la course à pied, mais j'aime beaucoup la natation.
Pierre et Anna aiment bien la lecture. Pierre aime bien la lecture. Anna n'aime pas la course à pied, mais elle aime beaucoup la natation. Et toi, tu aimes la lecture? Tu aimes quel genre de livre?
หลังจากที่เราฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาดูรูปประโยค อ่ะเดี๋ยวพี่ตีจะอ่านช้าๆนะคะ <laughs> เรามาดูประโยคแรกกันนะคะ เขาบอกว่า Tu aimes la lecture ไม่ใส่แว่นดีกว่าเดี๋ยวมันสะท้อนนะคะอ่ะ Tu aimes la lecture? Tu aimes la lecture? ก็คือ คุณชอบอ่านหนังสือไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนลืมไป ขึ้นรูปประโยคนะคะ Tu aimes la lecture? คุณชอบอ่านหนังสือไหมนะคะ Oui, j'aime beaucoup la lecture. ใช่นะคะ ฉันชอบอ่านหนังสือมากค่ะ Moi aussi. Moi aussi. ฉันก็เหมือนกันนะคะ Tu aimes quel genre de livre?
Tu aimes quel genre de livre? เธอชอบหนังสือแบบไหน J'aime bien les romans policiers. ฉันชอบเรื่องสืบสวนสอบสวน J'aime bien la lecture, mais je préfère le sport. ก็คือฉันชอบอ่านหนังสือนะคะ แต่ฉันชอบเล่นกีฬามากกว่า Tu aimes quel genre de sport? เธอชอบกีฬาประเภทไหน J'aime bien la course. เอาใหม่ J'aime bien la course à pied, la natation et le vélo. ฉันชอบวิ่งนะคะ ว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยาน Je n'aime pas la course à pied, mais j'aime beaucoup la natation. ก็คือฉันไม่ชอบวิ่งอะนะคะ แต่ฉันชอบว่ายน้ำมากนะคะ La natation แปลว่าว่ายน้ำนะคะ ส่วน la course à pied ก็คือการวิ่งนะคะดูรูปประโยคตัวอย่างนะคะ Pierre et Anna aiment bien la lecture. Pierre นะคะ แล้วก็ Anna ชอบอ่านหนังสือมาก สังเกตว่า Pierre et Anna เป็นประธานนะคะ ในรูปของพหูพจน์ เราก็ต้องใช้ aime ที่ลงท้ายด้วย e n t Pierre aime bien la lecture. Pierre นะคะ ชอบอ่านหนังสือมาก Anna n'aime pas la course à pied, mais elle aime beaucoup la natation. แอนนาไม่ชอบวิ่งเลยนะคะ ไม่ชอบวิ่ง แต่ แอนนาเนี่ยนะคะ elle ก็คือแอนนา ชอบว่ายน้ำมากค่ะ มีคำถามจากพี่ตี๋นะคะ Et toi แล้วคุณล่ะ Tu aimes la lecture? คุณชอบอ่านหนังสือไหมนะคะ ทีนี้ในรูปประโยคนี้เป็นคำพูดใช่ไหมคะ เป็นประโยคที่ใช้ในการ เป็นคำถามที่ใช้ในการพูด แต่ถ้าเกิดว่าเราจะถามให้ถูกหลักภาษาฝรั่งเศส เราจะใช้คำถามที่ว่า Est-ce que tu aimes la lecture? สองประโยคนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่า Tu aimes la lecture หรือ Est-ce que tu aimes la lecture ก็คือว่าคุณชอบอ่านหนังสือไหมนะคะ เป็นประโยคคำถาม ต่อไปนะคะคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ Tu aimes quel genre de livre? คุณชอบอ่านหนังสือประเภทไหนนะคะ หรือถ้าจะเป็นคำถามที่สละสลวยสวยงามถูกต้องตามหลักของภาษาฝรั่งเศส เราก็จะถามว่า Quel genre de livre aimes-tu? ประโยคสองประโยคนี้นะคะ Tu aimes quel genre de livre? <laughs> คำถามเสียงสูงนะคะ หรือเราจะถามว่า Quel genre de livre aimes-tu? สองประโยคนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าคุณชอบอ่านหนังสือประเภทไหนคะ ยังไงคอมเมนต์บอกพี่ตี๋ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ว่าคุณชอบอ่านหนังสือไหมนะคะ แล้วคุณชอบอ่านหนังสือประเภทไหนค่ะ ตอนท้ายนี้นะคะ เราสังเกตว่าในบทสนทนานี้จะมีคำกริยานะคะ ก็คือ aimer verbe aimer ที่แปลว่าชอบนะคะ ชอบ เราลองฝึกผันคำกริยาคำนี้กันนะคะคำกริยา aimer นี่นะคะ เป็นคำกริยาอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายมาก ก็คือเราก็ตัด er ทิ้งนะคะ ตัด er ทิ้ง อ่าเรามาผันพร้อมกันนะคะ ลองฝึกอ่านไปพร้อมกับพี่ตี๋นะคะ ถ้าเป็นตัวฉันนะคะ ก็เป็น j'aime ก็คือตัด er ออกแล้วก็เติม e ลงไปนะคะ j'aime Tu aimes ก็ตัด e r ทิ้งเติม es นะคะ es ก็เป็น tu aimes il il aime elle aime นะคะ ก็คือตัด e r ทิ้งแล้วก็เติม e นะคะ ต้องต้องฝึกท่องแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นคำกริยากลุ่มที่หนึ่งให้ตัด e r แล้วก็เติมไปตามรูปประธาน อ่ะ ต่อไปนะคะ nous ก็ตัด e r ทิ้งแล้วก็เติม ons นะคะ nous aimons nous aimons vous aimez ก็ตัด e r ทิ้งแล้วก็เติม e z นะคะ e z ค่ะ vous aimez ils ils aiment elles elles aiment ก็คือตัด e r ทิ้งนะคะ แล้วก็เติม e n t ก็จะเป็นแบบนี้นะคะคำกริยากลุ่มที่หนึ่งง่ายมากนะคะ ตัด e r ทิ้งแล้วก็เติมตามรูปรูปประธานนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับบทเรียนกลุ่มบทเรียนที่แปดนี้นะคะ งานอดิเรกและกีฬาค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่ตี๋ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องการฝึกฟังนะคะ ไว้ตอนนี้ก็มาถึงบทที่แปดแล้ว ใครที่อยากจะลองย้อนกลับไปฝึกทบทวน พี่ตี๋ได้ให้ลิงก์ playlist ไว้ใน description นี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูบทเรียนที่เก้ากัน จะเป็นบทเรียนอะไรนะคะ เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับมาดามติวิซ่าบราโวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine.